สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับ FC นะครับผ่านช่อง YouTube นะครับของพ่อค้าใจดีนะครับ ก็ หลังจากที่เฮานะครับ ได้ หายหน้าหายตาไป โดนพอสมควรนะครับผม ก็สืบเนื่องจากว่า กับผมก็ติดภารกิจนะครับ เฮ็ด รถนะครับบิวรถส่งลูกค้านะครับ ต่างประเทศอยู่นะครับก็เลยบ่มีโอกาสได้มา พ้อกันดูปานใด นะครับ แต่ว่าก็ คิดฮอด FC คือเก่าทุกคนนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็พามาชมสินค้านะครับ หลังจากที่ เสร็จภารกิจนะครับ งาน ลูกค้าต่างประเทศนะครับ บิวรถเกี่ยวนะครับส่งต่างประเทศเนาะ ก็คนไทยก็เฮ็ดคือเก่านะครับผมก็เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่านะครับ คุณพ่อนะครับ หลายท่านนะครับ ก็ได้โทรมา เยี่ยมยามถามไถ่กันว่าเอ้าเป็นยังไงน้อนะซุมื้อนี้พ่อค้าใจดีคือมิดแท้นะ บ่ได้มิดไปไสครับก็ บ่มีเวลานะครับ ที่ได้มาเฮ็ดคลิปนะครับ ก็ส่วนหลายก็สิ เป็นการปฏิบัติลงมือนะครับพร้อมกับลูกน้องนำนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ มีสินค้านะครับ มานำเสนอให้กับพี่น้องได้รับชมกันคือเก่า ก็เป็น เอารายการที่หนึ่งก่อนเนาะ รายการที่หนึ่งก็เป็น ตู้สีตู้นวดข้าวนะครับ ของค่ายเกษตรพัฒนา ของค่ายเกษตรพัฒนาขนาด 6 ฟุต ขนาด 6 ฟุตนะครับ ใช้สำหรับรถตั้งแต่ 45 แรงขึ้นไป นะครับ รถ 45 แรงไม่ว่าจะเป็นยันมา 45 แรงคูโบต้า 45 แรง หรือว่าคูโบต้า 47 แรง 50 แรง เนี้ย 51 แรง นะครับ ต้อง ประมาณนี้ขึ้นไปนะครับ ต้องเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ ถึงจะเหมาะสมกับตัวเขาสำหรับคันนี้นะครับ ก็ สิเป็น2เพลา 2เพลาแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นโค้งไว้ตัวยู่ เพื่อที่จะให้มันเคลื่อนที่ไปซื่อๆนะครับ ลูกค้ามันก็ได้เอามา เทิร์นผมนะครับ เพิ่นเอามาเทิร์นผม ก็ล่องลงขายไปก่อนนะครับ เพื่อมีพี่น้องสนใจ คันนี้ก็เหมาะสำหรับกับเอาไปติด รถ อีแตนหรือว่า รถหกล้อก็ดี นะครับ ถ้าบ่ได้ขายพ่อค้าก็สิ เฮ็ดแปลงนะครับโครงสร้างนะครับ เข้า ให้มัน ใช้งานกับรถของ กับผมเองได้นะครับ เอาคันนี้ก็เสนอขายนะครับ อยู่ที่ราคา 32,500 บาทนะครับ 32,500 บาทนะครับ ไม่ผุนะครับบ่ผุนะครับสกรูยังดีๆอยู่ครับ ใส่งานทุกปีครับ คุณพ่อเพิ่นว่า นะครับ เอาครับลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้สนอกสนใจนะครับ ตู้เกษตรพัฒนานะครับ ราคา 32,500 บาทนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกปืนแน่นนะครับ เอาคันนี้ครับ ก็เป็นลูกค้านะครับ นำรถมานะครับนำรถมาพาเกียร์ไหมคันนี้นะครับ ลูกค้าเพิ่นก็ได้ฝากขายนำนะครับ เพิ่นกะฮ้องมา130,000 บาทนะครับ เล่มเอกสารพร้อมชุดโอน เป็นรถปี53นะครับ เป็นรถปี53ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนแท็กไป ไม่นะครับ ปีที่แล้วข้างหนึงนะครับยี่ห้อฟาร์มเทคนะครับ เพิ่นก็ได้ไม่ผมพาเกียร์ให้ไหมนะครับ พาเกียร์นะครับ พามาเมืองมาชมนะครับ เนื้อตัวนะครับ ก็มีการเก็บสีเป็นบางส่วนนะครับ พวกแป้นพื้นเหยียบนะครับร่องกระสอบนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการหา บอดี้หากาบที่มัน พ่อใส่ของผมนะครับ ก็ให้เพิ่น พ่อรถเพิ่น งามขึ้นมาจักหน่อยนะครับ ก็เป็นกาบ DC70 ผมนะครับ อันนี้เป็นข้อสปริงแบบฟังก์ชันพิเศษนะครับ ลูกปืนใหญ่นะครับ เกียร์ผ้าไหมครับ เปลี่ยนเพลานะครับสองฝั่ง นะครับ นี่เป็นช่วงล่างนะ ช่วงล่าง รถใส่งานปกติครับเป็นใส่งานสุปี นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนอกสนใจครับคันนี้ครับ DC 60 ราคา 135,000 บาท เด้อครับ ลูกค้าเพิ่นฝากขายนะครับ ลูกค้าฝากขาย นะครับ สำหรับมาเป็นรายการขั้นที่2ลูกค้า ฝากขายเช่นกันนะครับ อันนี้ เจ้านี่เพิ่นกะโอ้เพิ่นเฮ็ดไว้เต็มระบบเลยนะครับภายนอกอาจจะบ่สวยแต่ว่าภายในเต็มครับ ภายในเต็มนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ เกียร์ดีนะครับปั๊มใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกติ ทุกอย่างใช้งานปกติ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ คันนี้ก็เป็น DC 68นะครับ DC 68G นะครับ ปี54เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับ นิ้วสปริง คอเลดนะครับคอเลด คอเลดอันนี้ผมกับว่าท่านได้ประกอบบอดี้หรือว่ากาบ เซตสมบูรณ์นะครับ ก็เอาไม่เมืองก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นกาบ ที่ออกจากรถ70นะครับ ที่ส่ง ให้กับลูกค้าต่างประเทศนะครับ มันมีตำหนิจังไรเพิ่นก็บ่เอานะครับ ต่างประเทศนะครับ โดยเหตุโดยผลเพิ่นว่าเพิ่น ให้เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็แท็กไม้สองข้างนะครับ เสกแท็กใหม่สองข้างนะครับ เกียร์นะครับ เกียร์ดีบ่มีเยิ่มนะครับ เกียร์ดีไม่มีรั่วซึมนะครับ ผมพาให้เพิ่นเองนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ลูกค้าก็ซื้อจากผมไป3 ปีแล้วครับคันนี้ นะครับ ปีนี้บ่มีคนขับนะครับ ก็เลยอยาก จะปล่อยออกนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เพิ่นก็ฮ้องไว้ว่า190,000 บาทถ้วนนะครับ190,000 บาทถ้วน นะครับ DC 68G นะครับ พวกบอดี้มีครบหมดนะครับ ผมบ่ทันไล่ๆเก็บ บ่ทันไล่ๆประกอบให้เพิ่นผมก็ล้างแล้วนะครับ มีอยู่สองคันนะครับรถลูกค้าฝากขายนะครับ รถลูกค้าฝากขายนะครับ190,000 บาทถ้วนนะครับ แท็กไม้สองข้างนะครับ เกียร์ดีนะครับ เครื่องยนต์ปั๊มใช้งานปกตินะครับ อันนี้เป็นรถ DC 93นะครับ DC 93นะครับ คันนี้ปี 63นะครับ จดทะเบียนปี 2563นะครับ ปลายปี นะครับ จดทะเบียนวันที่เท่าไหร่เนาะ23ธันวาปี 63นะครับ คันนี้ผมเปลี่ยนแท็กใหม่สองเส้นเลยนะครับ รถ900ชั่วโมงนะครับผมแท็กใหม่สองข้างแท็กเบิกศูนย์นะครับผม แท็กใหม่สองข้าง อันนี้ก็เห็นเปิดฝาตู้นวดก็กำลังสิยกฝาตู้นะครับ เฮ็ดสูตรตู้เบาให้นะครับ สวยๆครับคันนี้ครับ900ชั่วโมงครับ900ชั่วโมงนะครับ เกียร์แห้งๆนะครับ เกียร์ดีนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวสายพาน นะครับ ชุดขับลำเลียงให้เรียบร้อยนะครับ 735,000 บาท นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนอกสนใจนะครับ อยากเข้ามาเบิ่งรถ มือสองนะครับ สภาพสวยนะครับ มื้อนี้ก็ ในรอบหลายเดือนนะครับ ในรอบเดือนก็ว่าได้ที่ พ่อค้าได้มา พ้อมาเจอกับ พี่น้องแฟนเพจคือเก่านะครับ ตู้สีนะครับ ตู้สี 32,500 บาท รถ DC 60 เล่มพร้อมชุดโอนลูกค้าฝากขาย 135,000 บาท DC 68G นะครับ 190,000 บาทลูกค้าฝากขายนะครับ อันนี้รถพ่อค้าเอง DC 93G นะครับ ปี 63 นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับ 735,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สงสัยนะครับ อยากได้รายละเอียดท่านใดก็ ลองโทร มากิ้งก้างสอบถามนะครับพ่อค้าเมืองนะครับ ยินดีปรึกษาบ่ซื้อบ่ว่ากันนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ทุกประการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าธกสหรือว่าเงินสดก็ดีนะครับ จะนะครับ เป็นคนบ่ถือโต นะครับเป็นคนบ่ถือโตนะครับ เอา โอเคนะครับจังใดก็พ้อกัน นะครับ ในคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้นะครับพ่อค้าใจดีนะครับ ขอจากลาพี่น้องไว้ ในโอกาสนี้นะครับ <coughs> พบพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ